สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อณัฐนันท์จันทอง อายุ หกสิบแปด ปี เชื่อพระเจ้ามาประมาณ สามสิบ ปีแล้วค่ะ มีพี่น้องเจ็ดคน ข้าพเจ้าเป็นคนที่สาม อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น คุณพ่อเชื่อพระเจ้าตั้งแต่ข้าพเจ้าจำความได้ แต่ว่าคุณแม่เพิ่งเปิดใจรับเชื่อเมื่อไม่นานมานี้เอง ก่อนหน้านั้นที่คุณพ่อเคยประกาศหรือชวนมาคริสตจักรรวมทั้งอาสะใภ้ก็ไม่เคยให้ความสนใจเลย ข้าพเจ้าเจอวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตครอบครัวมาในเวลาเดียวกัน ทำให้ข้าพเจ้าไม่มีทางออก คืนหนึ่ง ข้าพเจ้าฝัน ในความฝันนั้นเป็นภาพที่พี่ชายที่เสียไปแล้ว นอนอยู่ในโลงศพตรงกลางห้อง แล้วก็ในอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่คุณพ่อกับญาติของคุณพ่อนั่งอยู่ ซึ่งฝั่งคุณพ่อนี่เชื่อพระเจ้าหมดส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นข้าพเจ้าคุณแม่และลูกๆของคุณแม่ ยังไม่มีใครเชื่อเลย ในทันใดนั้นน่ะก็มีเสียงเสียงหนึ่ง ดังขึ้นกลางบรรยากาศว่าตกลงตัดสินใจที่จะเชื่อไหม แล้วเสียงของพี่ชายที่นอนอยู่ในโลงที่เสียชีวิตไปแล้วก็พูดว่าไม่ได้หรอก เพราะว่ารับขันครูมาแล้ว พอเสียงของพี่ชายสิ้นสุดลงที่ที่ข้าพเจ้านั่งอยู่พร้อมทั้งที่โลงศพแล้วก็ฝั่งที่คุณแม่ทรุดลงไปด้านล่างทำให้ข้าพเจ้าสะดุ้งตื่น หลังจากที่ตื่นขึ้นมาก็ไปเล่าให้อาสะใภ้ฟังถึงความฝันนี้ แล้วอาสะใภ้ก็บอกว่าเป็นวันเวลาที่พระเจ้าเรียกข้าพเจ้าแล้วล่ะ ที่จะให้มาเชื่อพระเจ้า อาสะใภ้ก็เลยบอกว่าอาจะอธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าก็เข้าไปหาอาสะใภ้แล้วก็ให้อาสะใภ้อธิษฐานเผื่อในเวลานั้น ข้าพเจ้าจำไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณอาสะใภ้เนี่ยอธิษฐานเผื่อเนี่ยอธิษฐานเรื่องอะไรบ้าง แต่ที่ประสบการณ์ที่พระเจ้าให้กับข้าพเจ้าก็คือ ตอนที่คุณอาเขาอธิษฐาน ข้าพเจ้าก็หลับตาแล้วก็คิดพูดในใจอะค่ะ ว่าถ้าพระเจ้าช่วยข้าพเจ้าได้ที่ข้าพเจ้าเจอวิกฤตอยู่ขณะนี้ ขอพระเจ้ารับรองให้มั่นใจว่าพระเจ้ามีชีวิตอยู่จริง ทั้งตัวของข้าพเจ้าก็ขนลุกซู่เลย ตั้งแต่หัวจดปลายเท้าเลย อยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าก็ยัง พูดในใจอีกว่าถ้าพระเจ้าสามารถที่จะช่วยข้าพเจ้าได้ ขอพระเจ้ารับรองให้ข้าพเจ้ามีประสบการณ์อีกครั้ง แล้วข้าพเจ้าก็ขนลุกซู่ตั้งแต่หัวจดปลายเท้าอีกเหมือนเดิม ซึ่งในใจในเวลานั้นน่ะใจมันมีน้ำหนักมาทางที่จะเชื่อแล้วแต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งครั้งที่บอกกับพระเจ้าว่าครั้งนี้ถ้าพระเจ้ารับรองในสิ่งที่ถามเนี่ยแล้วแล้วพระองค์ รับรองเหตุการณ์นี้ข้าพเจ้าจะตัดสินใจในการเดินติดตามพระเยซู เมื่อข้าพเจ้าพูดจบ ข้าพเจ้าก็มีอาการเหมือนเดิมคือขนลุกซู่ตลอดทั้งตัว ข้าพเจ้าบอกโอเค พรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ข้าพเจ้าจะไปโบสถ์ ข้าพเจ้าก็ไปโบสถ์กับอาสะใภ้แล้วก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ ค่ะในวันนั้น ชีวิตของข้าพเจ้าเปลี่ยนมากเลยหลังจากที่ข้าพเจ้าตัดสินใจในการที่จะต้อนรับพระเยซูแล้วก็ตั้งใจจะเดินแบบจริงจัง ก็ไม่ได้มุ่งไปทางอื่นก็โฟกัสที่พระเยซูเลย เพราะฉะนั้นชีวิตที่เปลี่ยนอันดับแรกเลยท่าทีข้างใน ก็คือจากที่ข้าพเจ้าเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย ข้าพเจ้าก็รู้สึกสัมผัสถึงความอบอุ่น จากที่ขาดความมั่นใจก็ทำให้มีความมั่นใจ แล้วสิ่งที่พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงก็ทำให้สงบขึ้นทำให้ไม่ ไม่วุ่นวายใจหรือกระวนกระวายใจเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราโฟกัสที่ปัญหา แต่พอเราเริ่ม มาเรียนรู้ ในการที่พระเจ้าได้ได้บอกหรือพี่เลี้ยงได้สอนในเวลานั้นปัญหายังไม่ได้ ไม่ได้หายไปไหนเลยยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าข้างในมันมันเบามันโล่ง ซึ่งเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้เราได้ระลึกถึงพระคุณตรงนี้ทำให้เราเป็นคนที่ ยำเกรงพระเจ้า ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ พระคุณของพระเจ้านำข้าพเจ้ามาพบกับความรักของพระองค์ เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นให้เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าและคนเห็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอบคุณคริสตจักรมากๆเลยค่ะที่ได้นำชีวิตของข้าพเจ้าเข้ามาได้ให้ผูกพันตัวคริสตจักรเนี่ยได้ สอนให้รักกันให้ ยึดพระวจนะของพระเจ้าให้เราให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตขอหนุนใจท่านผู้ฟังที่ ยังไม่ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะคะ ลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเพื่อพี่น้องจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตและได้รับชีวิตใหม่พระคุณของพระเจ้าเพียงพอสำหรับชีวิตของพี่น้องที่จะรับสิ่งดี ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ